กับปัญหาเรื่องของเด็กกับเยาวชนที่ทะเลาะวิวาทกันฮะคุณเสกชัยผู้ปกครองหลายคนบอกหาทางออกไม่เจอ
ครับ ครับ
เรื่องเกเรเรื่องของติดยาเสพติดมากมายทีเดียว ที่จังหวัดสมุทรปราการถ้าท่านผู้ชมเนี่ยจำข่าวได้นะมีนักเรียนพาณิชย์คนหนึ่งที่บอกไปเจอลูกหลงนะฮะที่นักเรียนวัยรุ่นกำลังทะเลาะกันอีกกลุ่มหนึ่งไล่ทำร้ายอีกกลุ่มหนึ่งหนีแต่ปรากฏว่านักเรียนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยนะ
ครับ
ถูกฟันได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่เป็นข่าวเป็นคราวไปแล้วที่จังหวัดสมุทรปราการเขาก็เลยตั้งโครงการหนึ่ง ฝากลูกไว้กับตำรวจโครงการนี้น่าสนใจนะครับ ติดตามรายงานกับคุณวัชราตาคำครับ
เด็กและเยาวชนพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการรายนี้กำลังนั่งศึกษาข้อมูลพร้อมกรอกประวัติส่วนตัวของตนเองเข้าร่วมโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจของสภ.เมืองสมุทรปราการซึ่งเป็นนโยบายของพลตำรวจตรีนเรศ นันทโชติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งภายหลังเปิดโครงการรับสมัครเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมามีผู้ปกครองที่ทราบข่าวต่างพาบุตรหลานที่ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาอาชีวะต่างๆมาร่วมโครงการเป็นจำนวนมากโดยเจ้าหน้าที่จะเน้นเยาวชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่รุ่นแรก 100 คนเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 มีนาคม คุณผู้ชมครับสำหรับเยาวชนที่จะร่วมโครงการนั้นต้องผ่านการกรอกประวัติตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาคัดเลือกเยาวชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเพื่อเข้าร่วมโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจต่อไปครับ เมื่อเยาวชนกลุ่มเสี่ยงกรอกประวัติและผ่านการคัดเลือกแล้วจะได้รับการปฐมนิเทศและหลายพฤติกรรมก่อนมอบตัวเริ่มโครงการในวันที่ 25 มีนาคมและมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการคัดเลือกจะเข้ามาทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำพร้อมคอยปกป้องคุ้มครองสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชน
ในการเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะต้อง เข้าแต่สัมผัสก่อนละลายพฤติกรรมเพื่อให้เข้าครอบครัวเขาได้
ครับ
พอเข้าได้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ขั้นตอนต่อไปก็คือหาข้อมูลเชิงลึก ว่ามันเป็นอะไรอะไรยังไงครอบครัวเขาประกอบด้วยอะไรบ้างมีสภาพเศรษฐกิจเป็นอะไรยังไง นะครับเมื่อหาข้อมูลเชิงลึกเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็หาสาเหตุว่าทำไมเด็กครับจึงมีพฤติกรรมอย่างนี้เพราะอะไร
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้นำแนวทางการสร้างสัมพันธ์เชิงบวกทุกรูปแบบโดยนำทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรมและนำหลัก3ต้อง12ยา5ห้ามเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อให้เด็กและเยาวชนเกิดการยอมรับและไว้วางใจก่อนนำสู่การเปลี่ยนแปลงทัศนคติและพฤติกรรมที่ดีต่อตนเองครอบครัวชุมชน
เราน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้จริงนะเพราะว่าในการปฏิบัติเนี่ยนะครับเราก็มีทีมงานของนักจิตวิทยาทีมงานของแพทย์ นะครับที่จะสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยส่งมาช่วยเราด้วย นะครับแต่ปัญหาแต่ละคนเนี่ยอาจจะแก้ได้ช้าได้เร็ว ก็แตกต่างกันระยะเวลาออกไปในความรุนแรงของปัญหาในปัจจัยในการแก้ไขปัญหา
นางประทีปสอนคนหนึ่งในผู้ปกครองที่นำลูกชายซึ่งกำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันศึกษาอาชีวะแห่งหนึ่งมาสมัครเข้าร่วมโครงการบอกว่าโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจทำให้ตนเองรู้สึกสบายใจ
โครงการนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า ลูกบางทีลูกเราเนี่ยดีแล้วไม่ไปตี ไม่มีเรื่องทะเลาะกับใครแต่เราอยากให้ตำรวจมาดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ คือว่าบางทีลูกเราอ่ะไปกับเพื่อน ไปเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขา แบบเหมือนโดนลูกหลงอะไรแบบประมาณเนี้ยค่ะ
พันตำรวจเอกพันลบอแรมล่าผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรปราการบอกกับทีมข่าวเพิ่มเติมว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนื่องจากเด็กและเยาวชนผู้กระทำผิดจะถูกควบคุมตัวในระยะสั้นไม่ได้รับการปล่อยตัวก็มักจะกลับมาก่อเหตุอีกเป็นการสร้างปัญหาให้แก่สังคมอย่างไม่สิ้นสุดและเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจึงจัดโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนก่อเหตุทะเลาะวิวาทสถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
ครับวันนี้ผมจะชวนผู้กำกับโรงพักต้นแบบมาพูดคุยว่าตกลงโครงการนี้หลังจากที่ดำเนินการเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว1รุ่นนะหนึ่งรุ่นตอนนั้นเกือบร้อยคุณเสกชัย
ครับ ครับ
แต่วันนี้ เปิดโครงการอย่างเป็นทางการนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจโทนเรศนันทโชติเปิดงาน เรื่องของตำรวจและท่านที่เป็นพ่อแม่นะหลายคนกังวลว่าเข้าไปโครงการแล้วนี้ มันจะได้เรียกว่ามีผลสัมฤทธิ์มากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะก็จะมีทั้งครูพี่เลี้ยง ที่เป็นตำรวจนี่แหละเพราะตำรวจที่เข้าไปอบรมฮะคุณเสกชัยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเป็นพ่อบุญธรรมคอยให้คำปรึกษานะครับวันนี้เยอะทีเดียวนะฮะทางผู้กำกับสภ.โรงพักสโรงพักเมืองนะฮะพันตำรวจเอกพันลบอาแรมล่าวันนี้เปิดแล้วแต่ว่าที่ท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะสงสัยนิดหนึ่งก็คือเรื่องของทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรม3ต้อง12อย่า5ห้ามนะครับสวัสดีครับผู้กำกับพันลบครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุชาติครับผมครับ
วันนี้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ครับ
ครับผมครับวันนี้ท่านพลตำรวจโทนเรศ ธนโชติท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะฮะท่านก็มาเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการนะฮะแล้วก็ท่านได้บรรยายอบรมให้ความรู้ข้าราชการตำรวจนะครับที่จะต้องไปทำหน้าที่รับผิดชอบเป็นพ่อบุญธรรม
ครับ ครับ
ครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีเด็กและผู้ปกครองเนี่ยมาสมัครแล้วทั้งหมด138รายนะครับ
ครับ คือหมายถึงว่าเยาวชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยทั้งหมดนี้138รายใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ครับแล้วตำรวจที่จะเป็นพ่อบุญธรรมนะฮะ
ก็1 ต่อ 1ฮะ138รายเหมือนกันฮะ
อ๋อนี่เรียกประกบกันเลยใช่ไหมฮะ
ประกบเลยฮะแล้วยังไม่พอนะฮะก็ เราก็จะมีอาสาสมัครภาคประชาชนเนี่ยนะครับมาช่วยประกบด้วยอีกส่วนหนึ่ง มาช่วยเป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ช่วยตำรวจแล้วก็มาช่วยดูแล
ครับประกบยังไง
ด้วยนะต้องรับการคัดเลือกด้วยนะฮะครับ
ประกบยังไงฟังแล้วดูแล้วน่ากลัวฮะท่านผู้กำกับ
ประกอบครับก็คือเหมือนกับว่าเรา ให้การช่วยเหลือดูแลนะฮะเข้าไป แตะสัมผัสเข้าไปค้นหาปัญหาอะไรต่างๆของเด็กหรือผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วเราก็จะ
อืม อืม
หาทางที่จะช่วยแก้ปัญหา
อืม
ว่าค้นหาปมปัญหาว่าทำไมเด็กเนี่ยมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไป
อืม
อย่างไงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็นำสู่การแก้ไขปัญหา
ครับ
ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับ เราก็จะมีทีมงาน ซึ่งเป็นทีมใหญ่ในการจะช่วยเหลือ
ครับ
support ในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการแก้ไขปัญหาให้เด็กที่เข้าโครงการทุกคนด้วยครับ
ครับ103 ฮะท่านผู้กำกับฮะ138นายนี่เป็นตำรวจที่โรงพักเมืองอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
มีทั้ง แพทย์ เรียนว่าไม่ใช่โรงพักเมืองอย่างเดียวฮะโรงพักสภ.เมืองสมุทรปราการเนี่ยมา 80 คนฮะ
ครับ
แล้วก็ท่านพลตำรวจโทนเรศ อนันตโชติท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยท่านก็ให้นโยบายว่าให้ทุกโรงพัก 15 โรงพักในตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับเป็นโครงการเปิดโครงการฝากลูกกับตำรวจเพราะนั้นก็จะมีเช่นบางแก้วนี่10
ครับ
คน เช่น โรงพักสำโรงเหนือเนี่ย5 คนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ทั้งจังหวัดครับ
ผู้กำกับขยายภาพให้ชัดเจนนิดนึงถ้าสมมติว่า138 1ต่อ1แล้วก็จะมีพวกกลุ่มอาสาเข้ามาประกบด้วยหมายถึงว่าถ้าสมมติผมเป็นเยาวชนกลุ่มเสี่ยงขั้นตอนแรกผมไปเขียนใบสมัครเลยใช่ไหมฮะ
ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็มาเขียนใบสมัครออกใบสมัคร
ครับ
นะครับเราก็จะนำมาที่คัดกรองดีนะฮะคือเรียนคุณสุชาติที่หนึ่งฮะที่มาของเด็กที่เข้าโครงการเนี่ยก็มีมาจากหลายส่วน
ครับ อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจาก ถ้า อาจารย์ของ โรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับสถาบันต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีพฤติกรรมที่มันมีความสุ่มเสี่ยงก็ส่งรายชื่อมาเนี่ยเราก็รับ
ครับ
เข้าโครงการสองคือเคยมีประวัติกระทำความผิดเราก็รับเข้าโครงการ
อืม
ถามพ่อผู้ปกครองเนี่ยเห็นว่าลูกมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนแล้วเอาไม่อยู่แล้ว
อืม
แล้วมาคุยกับเรามาสมัครเราก็รับเข้าโครงการ
อืม
และสุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็ดูว่า บุคคลที่เป็นพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงไม่มีพ่อแม่แต่ว่า ก่อให้เกิดความวุ่นวายหรือผิดกฎหมายในสังคมเนี่ยอาจจะด้วยความสภาพแวดล้อมสังคมเขาที่ไม่มีพ่อแม่ไม่มีเงินไม่มีอะไรต่างเนี่ยทุกคนดูแลเนี่ย
อืม
เราก็รับอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่เราก็จะไม่ปะปนกันนะฮะเพราะว่าแต่ละคนตำรวจหนึ่งคนนะครับ
อืม ใครเป็นคนคัดกรองฮะ
ในการคัดกรองเนี่ยก็จะมีทีมงานนะฮะในการคัดกรองซึ่งในการมาสมัครเนี่ยนะครับเราก็จะมีการกรอกประวัติโดยละเอียดอยู่แล้วซึ่ง
อืม
เราจะร่วมกับนักจิตวิทยา
ครับ
สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะครับมาช่วยในการคัดกรองแบ่งแยกกลุ่ม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจาก ประสบการณ์ที่เราได้ดำเนินการมาต่อเนื่องเนี่ยเราก็ทราบว่าจริงๆเด็กมีปัญหาแยกเป็นกลุ่มๆได้ไม่กี่กลุ่มนะฮะ
ครับ
เช่นกลุ่ม
อืม
ไม่มีผู้ปกครองดูแลการเลี้ยงดูที่ไม่ถูกต้องป
ครั่บ
วยหรือ อะไรต่างๆเนี่ยมีไม่กี่กลุ่มครับ
อืมก็คือผ่านการคัดกรองเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปแล้วครับ
คัดกรองเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็นำมาเราก็สมัครเข้าสู่โครงการ ซึ่งเมื่อเข้าสู่โครงการปุ๊บเนี่ยนะครับทางตำรวจเราที่ได้รับการฝึกเนี่ยได้รับการอบรมเนี่ยนะครับจากท่านผู้จัดการก็ดีนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีจิตแพทย์มา อบรมให้ความรู้และการเทคนิคต่างๆในการค้นหาปมปัญหาเข้าครอบครัวอะไรต่างๆพวกนี้ในการทำตัวอะไรต่างๆพวกนี้ทางคุณหมอแอร์ก็จะมาอบรมตำรวจใน138คนอีกนะฮะ
อืม อื
เราก็จะมีการอบรมอย่างต่อเนื่องพวกนี้นะฮะ
ม